สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ Sailor Moon Crystal Death Buster นะครับจะฉายเพราะว่าฉายทุกวันจันทร์เนาะ วันนี้นะครับเป็นตอนที่ 3 เป็น act ที่ 30 นะครับ เป็นตอนที่ Sailor Uranus Neptune นะครับจะแปลงร่างกันครั้งแรกบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆ และในตอนนะครับยังปรากฏตัวเมโอเซซึนะนะครับหรือว่าเซเลอร์พลูโตเป็นครั้งแรกด้วยนะครับโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นก็เลยเห็นแบบว่าตอนแปลงร่างนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะพากย์เสียงขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะครับ ก็เลยจะมาพากย์ให้ดูกันในวันนี้ มาเรามาดูกันเลยดีกว่า
มนต์ดวงดาวแห่งยูเรนัส จงสำแดงฤทธาณบัดนี้ มนต์ดวงดาวแห่งเนปจูน จงสำแดงฤทธาณบัดนี้ อัศวินแห่งฟากฟ้า ผู้ปกป้องดวงดาว แห่งสวงสวรรค์และวายุ Sailor Uranus อัศวินแห่งใต้ทะเลลึก ผู้ปกป้องดาวแห่งมหาสมุทร ดาวแห่งห้วงทะเล เซเลอร์เนปจูน เครื่องรางทาลิสแมน ได้โปรดจงมอบพลัง และช่วยปกป้องพวกเราด้วยเถอะ พลังดาบ ทะโลปัตตภีไปได้ ดาบถล่มปัตตภีของยูเรนัส เครื่องรางทาลิสแมนชิ้นที่สองเหรอ เดี๋ยวก่อนยูเรนัส เนปจูน มาช่วยพวกเราอย่างนั้นเหรอ
<laughs> อ่ะแค่นี้ โอ้ยฟิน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 เราดูตอนเต็มได้ใน เพจนะครับ Genesis Dubbing ได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ